สมมุติตรงนี้เป็นอุนจิเรา นะครับ ดูนะปั๊มนะครับเห็นไหมเห็นมือปั๊มทั้งหมดไหม เนี่ยเห็นไหม
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับป๋าต่ายรถบ้านนะครับในช่อง YouTube Channel นะครับเป็นประจำ อาจจะประจำหรือไม่ประจำอันนี้ก็อยู่ที่ ว่าผมจะสะดวกตอนไหนมาพบกับทุกคนในเวลาไหนนะครับแต่ด้วย ใจจริงๆของผมแล้วพยายามอยากจะ ทำคลิปออกมาให้บ่อยให้ได้เยอะที่สุดเพื่อจะได้มาพบ กับสมาชิกทุกท่านนะครับจะได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องในที่ทุกคนอยากรู้ทุกคนอยากถาม สำหรับวันนี้จะมาเท้าความก่อนเนื่องจาก ในช่องของป๋าต่ายรถบ้านมีเพื่อนสมาชิกสอบถามมาเยอะมากเนื่องจากผมลง คลิปช็อตไปเกี่ยวกับห้องน้ำ ในรถบ้านของผมนะครับโอ้โหมีผู้คน ทักทายสอบถามมาเยอะเยอะแยะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาทักทายเอาเป็นว่าเราก็มาคุยกันเรื่องของสุขภัณฑ์ในรถบ้านห้องน้ำห้องส้วมแล้วแต่ท่านจะเรียกก็แล้วกันวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ในรถบ้านวันนี้ก็จัด prop หน่อยให้เหมือนเต็นท์หน่อยได้ไอ้นี่มา ได้อะไรนะ ไอตัวครอบตะเกียงซึ่งเป็นโลหะนะครับนี่ ก็เลย นำมา test ด้วยจัดแสงไปด้วยในการมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำในวันนี้จะเห็นกันว่าใน ทาง YouTube Channel ของเพื่อนๆสมาชิกหลายๆคน ก็ได้รีวิวเกี่ยวกับสุขภัณฑ์เคลื่อนที่นะครับที่ใช้ภายในรถไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำยาหรือว่าสุขภัณฑ์อะไรต่างๆหรืออุปกรณ์การใช้งานห้องน้ำภายในรถไปแล้วแต่ของผมนี่ถ้าจะซ้ำ กับของท่านอื่นก็ต้องขออภัยสมาชิกที่เคยเห็นมาแล้วหรือเคยผ่านตามาแล้วแต่อันนี้ถือว่าผมเป็นมาตอบเป็นการส่วนตัวก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่อาจบางคนที่ยังจะไม่เคยรับรู้ในเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้และได้สอบถามที่ผมมาโดยตรง ก็มีสมาชิกสอบถามมาอีกแล้วว่าราคาเท่าไหร่ซื้อมาจากไหน ใช้งานเป็นยังไง มีกลิ่นไหม หรือว่ามันจะใช้ในรถได้ไหมผมจะมาขอตอบแบบรวบรัดเลยการใช้งานสุขภัณฑ์ห้องน้ำภายในรถโดยปกติในประเทศไทยของเราแล้วนะครับตามปั๊มน้ำมันถือว่ามีปั๊มน้ำมันเยอะมากนะครับ สามารถเข้าได้ทุกปั๊มทุกที่แต่ถ้าเรามองในมุมกลับอีกอันหนึ่งเราไปในสถานที่ที่ไม่มีห้องน้ำใช้เราจะทำยังไงนั่นแหละครับคือโจทย์ ผมก็เลยทำการนำเอาสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ตัวเนี้ยขนาดก็ กระทัดรัดนะครับไม่ใหญ่ไม่โตสำหรับแบบแปลนการวางผมก็ดูตามเพื่อนสมาชิกทั่วๆไปดูในเว็บ ไซต์ต่างประเทศดูในช่อง YouTube Channel นะครับของหลายๆของสมาชิกทุกท่านนะครับในหลายๆคนนะครับผมก็เอามาประยุกต์ใช้ตามเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในส่วนของผมสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ของผมถามกันมาว่าซื้อจากตรงไหนเอาง่ายๆเลยนะครับ Shopee Lazada ท่านหาไปเลย มีในราคาหลายเกรดหลายราคาหลายแบบให้ท่านเลือกใช้ ในส่วนของผมผมเลือกใช้ในรุ่น Care Ultimate Care หรือเปล่าผมจำไม่ผมจำถ้าผมจำผิด ขออภัยนะครับ Ultimate Care หรือเปล่ารุ่น P2 นะครับมันมี P1 P2 P3 โดยประมาณนะเท่าที่ผมเห็นถามว่าทำไมผมเลือกใช้ในรุ่น ตัวนี้ P2 ในสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ในตัวที่ผมเลือกในตรงนี้นะครับ มันจุน้ำดีได้10 ลิตรนะครับในคู่มือของมันนะที่ผมได้มาจุน้ำเสียอยู่ในถังข้างล่าง นะครับหรือเป็นสิ่งปฏิกูลนี่แหละของเสียได้20 ลิตร แล้วมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีเกณฑ์วัด ว่าของเหลวของเสียเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนแล้ว หรือว่าอยู่ในระดับเต็มแล้วที่ต้องใช้งานไม่ได้แล้ว ตรงนี้เป็นข้อปลีกย่อยนะครับที่ผมเลือกที่จะเอาตัว P2 มาใช้งาน เพื่อให้เหมาะสมกับคุณสมบัติที่ผมได้ตั้งไว้ส่วนในอีกเรื่องหนึ่งในการรับน้ำหนักนะครับเขาเขียนไว้ว่าในคู่มือไว้ว่ารับน้ำหนักได้200กิโลกรัม200กิโลกรัมขนาดไหนก็คิดไปตีน้ำ1กิโลกรัมเป็น1ลิตรคิดง่ายๆนะครับโดยประมาณบวกลบคูณหารกัน200กิโลนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคน200กิโลนี่โอ้โหใหญ่โตมโหฬารเลยเอาเป็นว่า รับน้ำหนักตัวเราได้กันแล้วกันเราท่านทั่วไปน้ำหนักตีไป120โลนี่สบายมากเลยผมว่านะครับเดี๋ยวเราจะไปเทสการใช้งานอีกทีหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องกลิ่นนะครับที่ทุกคนถามไว้ อ่ะต่อมาเรื่องกลิ่นนะครับตัวแรก เนี่ย ตัวแรกเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตัวแรกเป็นตัวเขาเรียกอะไรอ่านว่า Aqua Kem Blue นี่ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวก่อน น่าจะเป็นของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณนี้นะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นของ ทาง US ตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมซื้อมาได้ในราคา600หรือ700หรือเปล่าใน Shopee ตัวนี้ได้มาไม่แน่ใจเพราะซื้อไว้มานานมากแล้ว มีปริมาณนะครับจำนวน1ลิตร เขาเคลมว่าใช้ได้ประมาณ20ครั้งนะครับ ภายใน1ลิตรนี่ก็กะเอาแล้วกัน ก็กะเอาก็แล้วกันนะครับ20 ครั้งชัวร์ๆมันมีหน้าที่คือสลายของแข็งหรือสลายอุจจาระของเราให้กลายเป็นของเหลวนะครับไอตัวนี้ในส่วนไอตัวนี้เอาใส่ไว้ในถังสุขภัณฑ์ ตัวทิ้งสิ่งปฏิกูลนะครับไม่ได้เอาไว้ใส่ในน้ำสะอาดซึ่งมันมีหลายตัวเหมือนกันที่ผมดูนะครับ มีหลายตัวบางตัวเอาไว้ใส่น้ำสะอาดข้างบนนะครับไอตัวนี้ที่ผมศึกษาดูคือเอาไว้ใส่น้ำเสียนะครับในสิ่งปฏิกูลซึ่งจะ สลายของแข็งให้เป็นของเหลวนะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ เสร็จสิ้นไปนะครับแต่ตัวนี้มีกลิ่นนะเดี๋ยวลืมไปเดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้มีกลิ่นหอมมากเลย ก็ตามชื่อมันนะครับบลูนะครับเป็นสีฟ้า นะครับในนี่ แต่กลิ่นหอมมากผมคาดว่านี่ดับกลิ่นอุนจิได้แน่นอน เนี่ยกลิ่นถือว่าหอมนะหอมแบบ แรงๆเลย ต่อไปอีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมได้มาใน Global House นะครับ ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันมันน่าจะเป็นผงนะ ตัวนี้ได้มาน่าจะราคาประมาณ200 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะส่วนมากผมจำอะไรไม่ได้สักอันนะซื้อมาไอ้ตัวนี้มันอ่านว่าไบโอนิกนะครับไบโอนิก เป็นจุลินทรีย์กำจัดกากของเสียนะครับไม่มีสารเคมีเขาเขียนว่าอย่างนี้นะไม่ทำลายสุขภัณฑ์ปลอดภัยแต่ต่อคนและสัตว์นี่ดูไว้เป็นผงนะตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองใช้งานนะครับ เขาบอกว่าไอตัวไบโอนิกเนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่ต่างกันนะ เป็นเชื้อกลุ่มจุลินทรีย์นะครับมีความสามารถในการย่อยสลายแต่เราไม่รู้ว่าตัวไหนเดี๋ยวผมทดสอบเสร็จอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวใช้งานเสร็จเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าตัวไหนย่อยสลายได้ดีกว่ากันไอตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิดดู ว่ามันมีกลิ่นอะไรหรือเปล่ามันเป็นผงหรือเปล่าเขาบอกว่าให้เทลงในโถส้วมจุดที่มีปัญหาหรือกลิ่นเหม็นนะครับ100 กรัมแล้วราดน้ำซ้ำให้ได้ผลเป็นที่พอใจเดี๋ยวขอเร่งไฟแป๊บหนึ่ง มาต่อกันนะครับเขาบอกว่าให้เทไบโอนิกนะครับลงในโถส้วมนะครับใช้ในรถปรับอากาศรถไฟเครื่องบินนะได้หมด รถบ้านเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับ campervan มันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละใช้ก่อนออกเดินทางนะครับ ประมาณ 3-5 ช้อนโต๊ะตัวนี้น่าจะเอาใส่ไว้ใน ถังสุขภัณฑ์ที่เป็นของเสียนะครับ น่าจะมีคุณสมบัติเหมือนกันในตรงที่บอกว่าสลายของแข็งให้เป็นของเหลวไบโอนิกจะทำงานทันทีนะครับกลิ่นเหม็นจะไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งถึงเวลาสูบทิ้งอันนี้แบบเป็นผงนะครับในส่วนของตรงนี้ ผลักไปก่อนไม่ได้สปอนเซอร์นะครับไม่ได้เกี่ยว ต่อไปอีกอันหนึ่งที่จะพูดถึงที่ทุกคนถามมาเกี่ยวกับการชำระล้างนะครับการชำระล้างหลังจากเราทำธุระส่วนตัวเสร็จในการ ในการต่อไปผมได้ตัวนี้มา นี่ใส่ถุงมาแบบนี้เลย Lazada ตัวนี้จำไม่ได้ บางเจ้าก็100 กว่าบาท บางเจ้าก็70-80 บาทแล้วแต่มาจากของนอกของในตัวนี้ผมจำไม่ผิดน่าจะไม่เกิน120 บาทนะ เป็น เหมือนขวดชำระล้างนะครับบรรจุน้ำได้เขาเก็บมาอย่างนี้นะเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งในตอนการใช้งาน พอบรรจุน้ำเสร็จปุ๊บมีหัวให้2หัวนะ ปุ๊บนี่ อันนี้ลองไปเทสเติมน้ำดูละบีบมาอย่างนี้ตรงนี้เป็นข้องอ นะครับตรงนี้เป็นหัวตรงพุ่งออกตรงนี้ตรงนี้เป็นข้องอออกตรงนี้ ผมว่าข้องอดีกว่านะในการเรานั่งเนี่ยนั่ง ดู ว่าไหม นะครับ ผ่านไปนะตรงนี้ส่วนในการใช้งาน ลืมไป การใช้งานถ้าไม่จำเป็นนะจริงๆนะเราก็ไปตั้งเต็นท์ออกนอกในรถก็ได้ซึ่งผมมีเต็นท์ห้องน้ำใช้นะครับเอาไว้ข้างนอกห้องน้ำหรือว่าถ้าเราเดินทางคนเดียวจริงๆอ่ะผมว่าเราสามารถ ทั้งเบาทั้งหนักในรถได้เลยเพราะว่าผมดูละเราสามารถรักษาความสะอาดได้ส่วนเรื่องกลิ่น เรามีพัดลมดูดอากาศแต่บางคนก็อาจว่าคิดว่าพัดลมดูดอากาศดูดกลิ่นไม่หมดอันนี้ก็ไม่ว่ากันกลิ่นใครกลิ่นมันตรงนี้ห้ามไม่ได้ผมคิดว่ามันดูดอากาศได้หมดกันแล้วกันนะในส่วนของพัดลมดูดอากาศไม่ยากอย่างเราจำเป็นจริงๆอ่ะเราไม่ต้องยกสุขภัณฑ์คือจำเป็นจริงๆนะในการเดินทางคนเดียวจำเป็นจริงๆเน้นย้ำอีกอันนึงอ่ะที่ว่าอยู่ในรถอ่ะที่ผมใช้สุขภัณฑ์ในรถเนี่ยผมเอาเผื่อไว้ในตอนกลางคืน อย่างเช่นในการเบาเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องลงรถเราสามารถจัดการเบาอยู่ในสุขภัณฑ์ ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าไว้เผื่อแม่บ้าน เผื่อตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยโดยไม่ต้องลงรถนี่พูดถึงการเบานะครับตรงนี้จบไปเดี๋ยวผมขอเก็บตรงนี้ก่อน ส่วนอีกอันหนึ่งนี่นะครับมันก็ไม่ได้แถมมานะน่าจะซื้อมาเป็นชุดใหญ่ชุดเล็ก ตัวนี้เป็นเหมือนฟอกกี้อ่ะ ต่อเข้าตรงสุขภัณฑ์โดยตรงนะครับสุขภัณฑ์ เคลื่อนที่อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเดี๋ยวอีกทีหนึ่งในการ test นะครับตรงเนี้ยเป็นฟอกกี้ นี่มีฝาปิดแต่ตรงเนี้ยในความคิดผมคิดว่า มันไม่น่าสะดวกเท่าที่ควรนะฉีดเนี่ยมันฝืนฝืนธรรมชาติ ว่าไหมครับ มันฝืนฝืนนะเนี่ย อันนี้ไม่ว่ากัน อีกอันนึงตรงนี้ไม่เกี่ยวกับสุขภัณฑ์ห้องน้ำนะก่อนที่จะไปทดสอบให้ดู ตรงนี้ ถ้าหลายท่านเห็นในคลิปรถผมนะผมจะติดรถไว้ตลอด ฟอกกี้ตัวนี้เป็นฟอกกี้พ่นยาหรือว่าพ่นปุ๋ยนะครับตัวนี้3 ลิตรขนาดกระทัดรัดนะ2 ลิตรก็เล็กไปตัวนี้พอดีใช้งานโดยการปั๊ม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 นี่ผมใช้แทนบังเนาะผมคิดว่าอ่างล้างมือในรถ ถ้ารถเรามีพื้นที่จำกัดผมคิดว่าไม่จำเป็นในการใช้อ่างล้างมือนะครับ ผมใช้ตัวนี้นี่ ก่อนจะขึ้นรถล้างมือ นี่นะครับพ่นเป็นฝอยออกมาปรับได้ปรับให้ค้างได้หรือว่าใช้สำรองยามอาบน้ำฉุกเฉินยังได้เลยแล้วน้ำ3 ลิตรที่ใช้ไปตรงเนี้ยผมถือว่าคุ้มค่ามากคุ้มค่าจริงๆนะครับดีกว่าเราตักหรือว่าเทออกมาเนี่ยล้างมือทีครึ่งลิตรหมดไปแล้ว ส่วนตัวนี้โอ้โหใช้น้ำนิดเดียวนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูตรงนี้ผมขอจบตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเทสให้ดูพร้อมๆกันนี่แหละนะครับโอเคตามไปนะครับ
ตรงนี้นะครับส่วนตอนนี้เรามา ทดสอบกับตัวสุขภัณฑ์เคลื่อนที่รุ่น P2 ตัวนี้ก็แล้วกันนะหลังจากเราคุยนะคุณสมบัติตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับเข้ามาขยับเข้ามา ขยับเข้ามานะครับ ตรงนี้ เป็นส่วนของเติมน้ำนะครับ เป็นส่วนของเติมน้ำ ได้10 ลิตรแต่ผมว่ามันเยอะเยอะมากเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตรงนี้ก็เป็นเปิดฝามา มันแยกได้เป็น2ส่วนนะครับ นี่มันแยกได้อย่างนี้นะครับนี่ ในส่วนตรงนี้นะครับ นี่เป็นเปิดฝาเป็นเปิดวาล์ว นี่ปิดวาล์วผมว่ามันปิดได้สนิทมากเลยสำหรับปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มปั๊มนะครับให้อากาศออกแล้วตรงนี้เป็นเกจดูว่าของเสียมีมากมีน้อยมีเยอะขนาดไหนถ้าเขียวก็ยังว่างนะครับถ้าแดงขึ้นมาเต็มก็สิ่งปฏิกูลก็เต็มสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ที่เทนะครับเนี่ย ที่เท เปิดฝา นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในการทำงานของมันก่อนมันเหมือนจะข้ามขั้นตอนไป นะครับ นี่ ผมน้ำหนักเยอะอยู่นะเนี่ย80กว่าโล นั่งได้สบายมาก ผมว่ามันมั่นคงแข็งแรงมากเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวจะขยับเข้ามากล้องอ่ะกล้องตามมาหน่อยนะครับ ตรงนี้สมมติว่าถ้าเรานั่งใช้งานนะครับ เขาให้เปิดฝาสุขภัณฑ์ตรงนี้ปุ๊บนี่นะครับเข้ามาดูกล้องตามมา ตรงนี้เปิดมาละ ตรงนี้ผมเลือกมา บางรุ่นจะเป็นปั๊มเหมือนอะไรอะที่เป็นชั้นๆอะเหมือนแตรน่ะ ผมว่าเลือกปั๊มตรงเนี้ยเนี่ยนี่คืออีกจุดหนึ่งนะที่ผมเลือก P2 นี่นะครับดูน้ำแรงไหมนี่ทุกคนดู สมมุตินะครับ เนี่ยสมมุติตรงนี้เป็นอุนจิเรา นะครับ สมมุติดูนะถ้ามันไม่หลุดออกไป นะครับดูนะปั๊มนะครับเห็นไหมเห็นมือปั๊มทั้งหมดไหม เนี่ยเห็นไหมนะครับ ผมถือว่ามันแรงมากเลยทุกคน เนี่ย หมดเรียบร้อยแล้ว หลังจากหมดเรียบร้อยแล้วเราแค่ปิดตรงนี้นะครับเนี่ยวาล์วปิดสนิทกล้องมาดูวาล์ว ปิดสนิทที่ผมบอกว่าเป็นฟอกกี้อ่ะใช้ตรงไหนนี่มันให้เปลี่ยนปุ่มวาล์วตรงนี้ นะครับเนี่ย แล้วใส่สายเข้าไป นะ ใช้สำหรับการชำระล้างนะครับผมว่ามันก็ได้น่าจะระดับหนึ่งนี่ สำหรับฟอกกี้ตรงนี้นะครับเนี่ยปั๊มมาปรับจะปรับเห็นไหมกล้องเห็นหรือเปล่า เนี่ย จะปรับให้มันแรงแบบนี้ นี่ หรือจะปรับเป็นฝอย มันก็เหมือนฟอกกี้หรือปิดมันไปเลยนะครับเนี่ยเป็นละออง เนี่ยสมมุติว่าเรา นั่งเนี่ยสายมันยาวอยู่นะแล้วฉีด ไปผมว่ามันก็ได้นะ แต่มันไม่มีหัวงออ่ะผมว่ามันไม่สะดวก นะครับ เนี่ยมาดูในปั๊มตรงนี้เนี่ยอ่ะนี่ถ้าปั๊มน้ำมา นี่นะครับเดี๋ยวดึงอีกทีนึงนี่ ไปละ แต่ผมว่าตัวนี้ใช้ได้แต่มันจะสะอาดไหม อันนั้นว่ากันอีกทีนึงอ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมพามาดูอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกแนะนำไว้นะครับตัวนี้ ที่ว่าบรรจุน้ำตัวชำระล้างมีน้ำเติมได้ผมไปเติมน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะมันมีหัวสองหัวมีที่ปิดแล้วก็มีถุงใส่อ่ะตรงนี้ผมจะเทสให้ดูนี่ ผมว่ามันเพียงพอนะต่อเราอื้อหนึ่งครั้งเนี่ยครับเนี่ยเป็นหัวฉีดเห็นไหมกล้องเห็นไหมเนี่ย ดู เอาถอยไปหน่อยใกล้เกิน เนี่ย สมมุติว่านี่เป็นตุ๊ดเรานะครับเนี่ย ผมว่าน้ำมันโอ้โหสบายมากเลย จะแรงจะค่อยอยู่ที่เราบีบเดี๋ยวผมใส่ให้ดูอีกหัวหนึ่งนะมันให้มาสองหัว นี่นะครับไอหัวตรงเนี้ยเป็นหัวตรงนี่ดู จะค่อยจะแรงอยู่ที่เรานะครับนี่ เหลือเฟือในการล้างตุ๊ดนะครับผมว่าทุกคนเนี่ย ไม่พอเติมอีกแต่ผมว่าเหลือเฟือเหลือเฟือนะครับตัวงอเนี่ยองศามันจะเข้าตุ๊ดเราโดยตรงนี่ตรงนี้ ผมว่าตัวนี้ work กว่าเป็นการทดสอบให้ทุกท่านดูแล้วนะครับเกี่ยวกับการใช้งาน ในห้องน้ำแล้วไอ้ตัวนี้นี่ที่เราคุยกันค้างไว้เมื่อกี้ฟอกกี้ตัวเนี้ยผมว่าผมแทนอ่างล้างมือนี่นะครับปุ๊บ นี่ดู หรือจะปรับแรง เนี่ย ผมว่ามันใช้ได้หลายอย่างนะใช้ล้างจานใช้อะไรได้หมดเลยในรถอ่ะใช้ล้างมือก่อนขึ้นรถ เนี่ย ทุกคนดู ผมว่ามันดีมากเลยตัวนี้ ได้มาในร้านวัสดุก่อสร้างอะไรสักที่หนึ่งนี่แหละจำไม่ได้ในราคา ไม่กี่บาท7, 8, 90 บาทหรือเปล่าประมาณเนี่ยดูอ๋อเนี่ยขนาดปั๊มไว้นะเนี่ย แล้วตรงนี้มันมีตัวล็อกอีกนะเนี่ยตัวล็อกนะทุกคนดู ถือว่าดีมากเลย เนี่ย ปั๊มไม่กี่ทีอ่ะดูน้ำ วิ่งยาวไม่หยุดเลย ผมก็ใช้ฉีดกระจกใช้ล้างรถ ใช้อะไรหลายๆอย่างก็ถือว่าผมคุยไปหมดละความรู้ที่ผมมีผมก็ถ่ายทอดไปให้ท่านหมดละ ส่วนเรื่องการใช้งานเดี๋ยวนั้นเราต้องไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งสรุปแล้ว ผมเคลียร์นะเคลียร์ทุกท่านละที่สอบถามมานะครับ ยังไงก่อนจากไปนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับในช่องรถบ้านป๋าต่ายฝากติดตามดูคลิปดีๆวันนี้วันศุกร์แล้วนะเดี๋ยวผมเตรียมตัวจะออกอะไรไปอีกหลายที่ดึงหลายที่อยู่สำหรับท่านที่สงสัยหรือว่าอยากจะคุยปัญหาเกี่ยวกับรถบ้านผมยังมีช่องทางติดต่ออีก หนึ่งช่องทางที่เราคุยกันไว้ในคลิปก่อนนะครับคือในเพจป๋าต่ายรถบ้านนะครับใน Facebook ซึ่งไปพบเจอและคุยกันหรือฝากคำถามอะไรไว้ตรงนั้นซึ่งบางโจทย์อ่ะมันจะสะดวกกว่า YouTube ที่เราจะมาพิมพ์คุยกันในตรงนั้นมันคุยกันได้ลึกกว่าตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับป๋าต่ายรถบ้านนะครับขอฝากเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภัณฑ์ในรถบ้านแล้วเดี๋ยวเราตามไปนะครับเจอกันในคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย